สวัสดีครับผม คุณเบื่อกับพื้นหลัง Google ลายเก่าๆแล้วหรือยังฮะ ถ้าเบื่อพื้นหลังนิ่งๆแบบนี้แล้วเนี่ย เราไปเปลี่ยนเป็นเคลื่อนไหวกันดีกว่าครับ ขั้นแรกนะครับผม ให้พิมพ์ค้นหาการ์ตูนหรือว่าอนิเมะที่เราชอบนะฮะตัวการ์ตูน และลงท้ายด้วย gif นะครับผม ลงท้ายด้วย gif นะครับผม แล้วก็กด enter ค้นหาไป จากนั้นให้เราเลือกรูปภาพที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับผมว่าเราจะเอาอันไหนนะฮะ ผมจะทำการเลือกแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะ ผมว่าอันนี้สวย ผมต้องการอันนี้ ผมก็จะกดคลิกขวาที่ภาพนะครับผม แล้วก็กดบันทึกเป็น มาถึงขั้นตอนการเซฟ ขั้นตอนการเซฟสำคัญนะครับสำคัญที่ชื่อไฟล์นะครับผม ให้เราเปลี่ยนนามสกุลไฟล์เป็น png นะครับผม หรือถ้ามันเป็นไฟล์ gif หรือว่า gif เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น png นะครับผม แล้วก็ด้านล่างเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นไฟล์ทั้งหมดนะครับผม หลังจากนั้นเราก็เซฟไว้ตามที่เราต้องการนะฮะ โอเค พอเราเซฟแล้วเราเปิดแท็บ Google ใหม่ขึ้นมานะครับผม จะเห็นได้ว่าพื้นหลัง Google ของผมเนี่ยจะเป็นพื้นหลังธรรมดานะครับผมไม่เป็นภาพเคลื่อนไหว ให้มองมามุมล่างขวานะฮะ จะเห็นรูปปากกาหรือว่าดินสอนะครับผมที่เขียนว่าปรับแต่งหน้าต่างนี้นะ คลิกซ้ายไปหนึ่งครั้งครับ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา กดไปที่อัปโหลดจากอุปกรณ์นะครับผม ก็คือจากเครื่องคอมพิวเตอร์เรานั่นเอง พออัปโหลดเสร็จแล้วก็ไปเลือกรูปภาพหรือไฟล์ที่เราเพิ่งบันทึกมาเมื่อกี้นะครับผม โอเค ผมเพิ่งเอาไฟล์นี้ขึ้นมา หลังจากนั้นนะฮะ เราก็กด Open ครับ แค่นี้ฮะ เราก็จะได้ภาพเคลื่อนไหวหรือว่าไฟล์เป็นรูปภาพเคลื่อนไหวแบบนี้ มาอยู่ในพื้นหลัง Google ของเราแล้วครับผม ถ้าวิธีนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนำไปใช้กันนะครับผม สวัสดีครับ